ดังนั้นเนี่ยสิ่งก็สรุปในข้อนี้คือว่าการรณรงค์เรื่องความปลอดภัยเนี่ยเรื่องความปลอดภัยเป็นปัญหาสำหรับประเทศไทย
ค่ะ
ไม่ได้ให้ความสนใจได้ใส่ใจอย่างจริงๆจังๆวันนี้เราจึงเห็นประชาชนล้มตายบาดเจ็บเป็นจำนวนมาก สงกรานต์ที่ผ่านมา253ศพ นะที่เสียชีวิตไป คนยากคนจนทั้งนั้นผู้ใช้แรงงานทั้งนั้น ตึกสกถล่ม เสียชีวิตไปเท่าไหร่ อันนี้เป็นลักษณะของความปลอดภัยที่รัฐไม่ได้ใส่ใจในสิ่งเหล่านี้ คือพูดกันเพียงแค่ช่วงสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นว่าเป็นแบบโน้นต้องทำแบบนั้นแบบนี้แบบวัวหายล้อมคอกอ่ะแต่ในเชิงลึกอย่างมาตรฐานเรื่องความปลอดภัยเนี่ย มันก็ไม่ได้เกิดขึ้น
อืม
เรารณรงค์เรียกร้องให้เกิดพรบเรื่องความปลอดภัยเนี่ยกว่าจะเรียกร้องตั้งแต่ เหตุการณ์เกเดอร์โรงงานตุ๊กตาเกเดอร์ที่สามพรานน่ะ
ค่ะ โอ้
188 ศพตอนนั้นเนี่ย
อันนั้นดังมากเลยนะคะข่าวนั้น
เราก็เรียกร้องให้มีกฎหมายเรื่องความปลอดภัยกว่าจะมีกฎหมายได้เนี่ยตั้งแต่ปี
ค่ะ
2036 มันมีกฎหมายได้ 2554 และวันนี้เรื่องของมาตรฐานเรื่องกองทุนที่จะไปงบประมาณในการที่จะสร้างเสริมเรื่องให้ความรู้เรื่องรุนแรงน้อยมากแทบจะไม่มี
อืม ทิ้งช่วงนานมาก
นานมาก แล้ววันนี้เราจึงเห็นเนี่ยเรามานั่งพูดกันเรื่องตรงโน้นไม่ปลอดภัยตรงนี้ไม่ปลอดภัยหรือตึกสตงยังไม่พูดถึงเรื่องของตึกถล่มยังไงนะ
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
แต่เรากำลังพูดถึงชีวิตของพี่น้องประชาชนคนงานที่เข้าไปอยู่ในใต้ตึกไม่ว่าจะเป็นแรงงานไทยแรงงานข้ามชาติกันแล้วแต่มันมีความสุ่มเสี่ยงทุกวันถนนพระรามสอง วันนี้ไม่ใช่7ชั่วโคตรแล้วนะ มันสร้างมากี่สมัยแล้วล้มตายบาดเจ็บไปเท่าไหร่แล้วไม่เคยใส่ใจแต่มาพูดอีกทีหนึ่งตอนที่มันเกิดเหตุว่าจะต้องทำแบบโน้นแบบนี้แบล็คลิสต์บริษัทก่อสร้างทั้งหลายแต่เรื่องมาตรฐานเรื่องความปลอดภัยการมีส่วนร่วมของประชาชนในการตัดสินใจในการวางนโยบายเหล่านี้
ค่ะ
กลับไม่เกิดขึ้น นี่คือปัญหาเรื่องความปลอดภัยประเทศไทยดังนั้นพวกเราที่ออกมารณรงค์เรื่องความปลอดภัยก็กลายเป็นจำเลยของสังคมหาว่าจับประชาชนเป็นตัวประกันแต่สิ่งเราต้องการคือว่าต้องการให้รถไฟนั้นให้บริการแก่พี่น้องประชาชนด้วยความมั่นใจและประชาชนทุกคนเดินทางด้วยความปลอดภัย
อืม
เพราะว่ารถไฟคือเดินทางรถไฟปลอดภัยที่สุด
ค่ะ
อันนี้คือสิ่งหนึ่งนั้นเราก็พยายามแต่ว่านี้ก็ยังปลอดภัยที่สุดนะเพียงแต่ว่าเหตุการณ์ในวันนั้นจากสิ่งที่เราทำเนี่ยเป็นผมว่าเป็น บทสะท้อนถึงนโยบายเรื่องความปลอดภัยสำหรับประเทศนี้นะ
อืม
ที่มันไม่ได้ให้ความสำคัญกันอย่างจริงๆจังๆ
ค่ะท่านเพราะว่าจริงๆถ้าพูดถึงในมุมของคนทำงานเนี่ยถ้าทุกอย่างมันปกติและราบรื่นดีไม่อย่างเช่นไม่มีเรื่องข้อกังวลในเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยคนทำงานก็ไม่น่าจะอยากออกมาวุ่นวายกับเรื่องพวกนี้จริงไหมคะ
ใช่แล้วก็มันไม่ใช่แค่ตรงนี้นะในโรงงานเช่นบางที
ค่ะ
มันโรคเขาเรียกเจ็บป่วยจากการทำงานพูดง่ายๆเช่น
อืม
ดูดสารพิษเข้าไปบางทีเกษียณไปแล้วยังไม่ได้เกิดเหตุหรอกแต่ไปเจ็บป่วยในบ้านเจ็บป่วยในชนบทหลังจากเกษียณอายุไปแล้วอันนี้เป็นโรคเจ็บป่วยจากการทำงานเนี่ยวันนี้เรายังไม่มีแพทย์อาชีวะ เวชศาสตร์ประจำโรคนั้นๆเลยนะ นี่คือในปัจจุบัน
อืม
บางทีเป็นมะเร็งก็มองว่าเป็นเรื่องเป็นมาก่อนทั้งที่คนสูดดมกลิ่นนั้นทุกวันแม้กระทั่งบาดเจ็บระหว่างทำงานยกแขนจนหลังคุดหลังคูนั่งทำงานคีย์ข้อมูลจนแขนเคล็ดออฟฟิศซินโดรมที่เขาพูดถึงกันเนี่ยทั้งเป็นโรคจากการทำงานทั้งที่มาตรฐานนี้ความปลอดภัยคนก็มาจับคนมาเกี่ยวข้องแต่ว่า สังคมไทยบางทีมองเป็นเรื่องเวรกรรมเช่น วันนี้โดนเหล็กลงมาทับ บางทีก็บอกว่าเช้านี้ซวยจังเลยไม่รู้ก้าวเท้าออกจากบ้านด้วยเท้าไหนเลยซวยจังทั้งที่เรื่องของมาตรฐานเรื่องความปลอดภัยเนี่ยตัวผู้ประกอบการเนี่ยต้องเป็นผู้จัดให้และตัวรัฐต้องเป็นคนกำกับ
ค่ะ
ว่าบริษัทนั้นสถานการณ์นี้เนี่ยมีมาตรฐานมีนโยบายมีจป.หรือเปล่า
ค่ะ
แต่ว่า
อืม
พอลงไปตรวจจริงๆไปดู ผมท้าให้พิสูจน์ได้เลย เอาสื่อมวลชนลงไปดูก็ได้
<chuckles>
มันแทบจะ ไม่เป็นลักษณะเช่นนั้น
ค่ะ
นะ
ท่านคะขออนุญาตสอบถามเพิ่มเติมนิดหนึ่งหลังจากที่มีคดีเรื่องของการรถไฟแล้วจากวันนั้นมาจนถึงวันเนี้ยเขามีการปรับปรุงระบบหรือว่าเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างไหมคะ
ก็ตอนนั้นมันมีด้านหนึ่งที่สำคัญคือว่าเรื่องของตัวพนักงาน ซึ่งมันน้อยมากคือ รัฐบาลยุคสมัยตั้งแต่วิกฤตเศรษฐกิจปี 40 เนี่ยเขามีมติกรม.เมื่อ 28 กรกฎาคม 41 ก็บอกว่าพนักงานรัฐวิสาหกิจทุกคนรวมทั้งรถไฟเนี่ย ตำแหน่งที่ไม่จำเป็นเนี่ยยุบทิ้งถ้าจะรับคนใหม่เนี่ยให้รับได้เพียง 5% ของจำนวนผู้เกษียณอายุดังนั้นทำให้พนักงาน รัฐวิสาหกิจรวมทั้งรถไฟมันลดจำนวนลงเป็นอย่างมาก
อืม
นะฮะอย่างเช่นอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเรามีประมาณพนักงานประมาณ 23,000 คนปัจจุบันเหลือประมาณ 8,000 กว่าคน
อื
นี้
ม
ประชาชนมีความต้องการในการใช้บริการเพราะฉะนั้นต้องพนักงานต้องทำงานหนักอย่างเช่นกระบวน
อ๋อ
84 ที่ผมพูดถึงเนี่ยทั้งเดือนเนี่ยพนักงานเนี่ย ไม่มีวันหยุดเลย
โอ้
มันชีวิตมันก็ต้อง อ่อนล้า
ค่ะ
นะครับงั้นสมรรถภาพในการทำงานมันก็ลดน้อยถอยลงไปดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราเสนอวันนั้นขอให้ยกเลิกมติกรม. 28